แต่ ภาพที่เห็นคือเอ้ยเขาหันหน้ามามองผมเว้ย ใช่มองเหมือนกัน ตาสบตาแล้วค่อยๆมองผมก็มองมองไปสักพัก เขายิ้มให้ผม ยิ้มยิ้มแล้วปากแบบฉีก ฉีกฉีกออกมาแบบโจ๊กเกอร์อ่ะ
มีคนสามคนใส่ชุดราชปะแตนยืนอยู่บนหัวแก่ๆเลย แล้วก็ชี้ลงมาชี้ลงมา เขาเขาหยาบๆนะดูนี่เด็ดูดิ สามคนชี้ดูดูแล้วก็หัวเราะกันกิ๊ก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 
แล้วเขาก็ถามทักมาว่าใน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 วิดีโอคอลอ่ะ ใครอ่ะเพื่อนเหรอ เขาเป็นคนเห็นเขาเป็นคนเขาเป็นคนเขาถามว่าเพื่อนเหรอ เพื่อนอะไรอยู่คนเดียว อยู่กับเพื่อนเนี่ยเล่าแล้วขนลุก เพื่อนอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยก็นั่งอยู่เบาะหลังเสื้อสีเขียว
เราอ่ะ ฝันอยู่อ่ะ เราอ่ะ ยืนมองตัวเองนอนอยู่
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเพื่อนคุยกับซุยดะ ผมโอ๊ตนะครับ ซึ่งวันนี้เช่นเคยครับมีผมและก็มีเพื่อนอีกสามท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
topic วันนี้นะครับที่เราจะคุยกันเสียงโทนต่ำๆแบบนี้ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับหรือ เรื่องผีนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาแชร์ ประสบการณ์กันว่าใครเคยเจอแบบไหนรูปแบบไหนกันมาบ้าง
ครับ
โอเค
สวัสดีครับผมไอซ์นะครับจากรายการเข้าข้อนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะอยู่ในช่องนี้นี่แหละครับ
ฝากช่องอีกแล้วนะครับ
ฝากอีกแล้วฝากทุกเทปครับ
ครับ
สวัสดีครับผมโจนะครับจากหนุ่มไทยรักเมืองไทยนะครับ ครับผม
สวัสดีครับผมแม็กครับ จากบางเขนครับ
อ๋ออยู่อยู่แถวนั้นพอดี
ครับไม่ไม่ไม่ได้มีช่องอะไร
อยู่แถวนั้นอยู่แถว
แต่ว่าอยู่แถวนั้นพอดี
โอเคครับ
นะครับโอเควันนี้เรื่องลี้ลับหรือว่าเรื่องผีนั่นเองเราจะมาแชร์ประสบการณ์กันโอเคเราจะมาเริ่มกันที่คุณไอซ์ก่อน
อ่าได้ได้ ต้องบอกว่า ผมขอถามก่อนได้ไหมก่อนอันนี้คุณคุณคุณเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม
เออสำหรับสำหรับผมนี่เป็นคนห้าสิบห้าสิบเลยครึ่งหนึ่ง
โดยส่วนตัว อืม
ถ้าวันหนึ่งผมฟังเรื่องผีสมมติผมฟังเรื่องผีปุ๊บ จะอินแล้ว
อ่า
จะอินเลยซึ่งไม่รู้วันนี้กลับบ้านไปจะอินหรือเปล่า
อ่าโอเคเข้าใจ
แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งก็โอเคเว้นช่องว่างไว้แบบเออตั้งคำถามกับมันนิดนึงว่ายังไง
อ่างั้นผมเล่าเลยแล้วกันนะ อันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ของผมเลยแล้วกัน มันมีวันหนึ่งผมไปบ้านตากล้องนี่แหละ ก็เลิกทำอะไรกันเสร็จคุยงานอะไรกันเสร็จก็ประมาณสักตีสองกว่าแล้วก็ขับรถกลับปกติ ก็ไปจอดอยู่ตรงแยกแยกหนึ่ง แถวเส้นแถวไทยสายไหมน่ะแถวนั้นน่ะไปจอดอยู่แยกแยกหนึ่งติดไฟแดงอยู่ผมเป็นคันแรกคันที่สองตามมาเป็นแท็กซี่ แต่จอดเลยหน้าผมไปนิดนึง
แท็กซี่จอดเลยหน้าไปหน่อยนึงอืม
เท่ากับว่าไอ้ไอ้ตรงที่ผมขับเนี่ยเวลาผมหันไปเนี่ยผมก็จะอยู่กับเบาะหลังแท็กซี่
อ่าเห็นพอดีเลย
มันจะพอดีกันตรงนั้นพอดี
มัน อ่ะมันจะเหลื่อมมัน
อ่า
มัน
จะเหลื่อม
อ่า
จะเหลื่อมพอดี
พอดีกัน
ผมก็ติดอยู่ปุ๊บสักพักผมก็หันไปแบบเฮ้ย เห็นเงาเงาเป็นผมยาว เป็นผู้หญิงแบบผมยาวอ่ะดำแล้วผมก็เอ้ยไหนลองจ้องดูหน่อยดิว่าหน้าตาเป็นไง
อ่า
พอมองมองไปปุ๊บเฮ้ยสิ่งที่เห็นอ่ะคือตรงนั้นมันเป็นไฟแดงด้วย
อืม
ไฟมันก็จะสะท้อนกระจกไปไปมา มันโฟกัสคนข้างในกระจกอะยากหน่อย
อืม
ผมก็เลยเพ่งเพ่งดู แต่ ภาพที่เห็นคือเอ้ยเขาหันหน้ามามองผมเว้ย
อืม ตา
ใช่มองเหมือนกัน ตาสบตาแล้วค่อยๆมองผมก็มองมองไปสักพัก เขายิ้มให้ผม
โอ้โห
ยิ้มยิ้มแล้วปากแบบฉีก
อืมคือ
ฉีกฉีกออกมาแบบโจ๊กเกอร์อ่ะ
มันผิดรูปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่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 น่าใช่คนอ่ะ
ฉีกไปเกือบถึงหูเลย
มันมันไม่ใช่
อืม
เออ
หน้าคนยิ้มอ่ะ
ใช่ใช่แบบในจำหน้าได้อยู่เลยฉีกถึงขนาดเนี้ย เชื่อไหมขนลุกแบบตั้งแต่ขา
อ่า
ขึ้นมาหัวแบบวืดแล้วรู้เลยว่าอ๋อขนหัวลุกมันอย่างนี้นี่เอง
เออ
โอ้โห
จะจะเลย
เออเฮ้ยโหอย่างงี้
แล้วแล้วแล้วที่มันแปลกก็คือแบบที่บอกเวลาคนนั่งแท็กซี่อ่ะ
อ่า อืม
นั่งเบาะหลังเขาจะไม่นั่งข้างหลังคนขับหรอก
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาจะนั่ง
อืม
แล้วก็นั่ง
ชิดประตูซ้ายทางขึ้น
อ่าเยื้องเยื้องหน่อยเออ
เยื้องกันเยื้องกัน
แต่เนี้ยที่ผมเห็นคือเขายืนอยู่เอ้ยเขานั่งอยู่ข้างหลังคนขับแล้วมองมาทางผม
อืม
ส่วนไอ้ผมสีดำที่ผมเห็นมันไม่ใช่มันเป็นผ้าคลุม
อืม
เฮ้ย
โอ้ย โอ้โหเหมือน
พอพอพอโฟกัสหน้าชัดก่อนที่ขนจะลุกมันเป็นผ้าคลุม
โอ้โห
แล้วปากฉีกแบบอ่านั่นน่ะเจอแบบกลางแยกเลย
แล้วอายุประมาณเท่าไหร่ถ้าแบบเท่าที่เห็นนะคร่าว
ไม่ไม่ไม่โฟกัสไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ก็ไม่ได้เด็กอะ แล้วก็ไม่ได้
ๆไม่ได้แก่ขนาดนั้น
ไม่ได้เออไม่ได้แก่ไม่ได้เด็กวัยกลางคนใช่
วัยกลางคน
อือหือ
ประมาณนั้น
แล้วพอหลังจากเจอนั้นคุณก็ขับเลยไปเลย
ก็ยังติดอยู่แป๊บหนึ่งผมก็แบบเฮ้ย
เออ
ก็กลัวก็ไม่กล้าแล้วมองกระจงกระจก สักพักแท็กซี่คันนั้นนะมันก็เลี้ยวออกไปเลี้ยวซ้ายไป
อืม
ผมตรง
อืม
พอเลี้ยวซ้ายไปผมก็คิดในใจว่าเฮ้ย ไอคนที่น่ากลัวกว่าเราอะ คือแท็กซี่คันนั้น
เออเขาต้องไปกับเขาต้องไปกับ
ใช่เขา ต้องเจอกับ
ก็ไปไปไปต่อ
คนหรือเปล่า
อะไร
อีกอ่ะ
เออเพราะว่าเออก็ก็อยู่คันนั้นนี่
เออ
อืม
เออผมก็เลยเอองั้นกลัวน้อยลง
อืม
นิดนึง อ่าวันนี้นี่เรื่องหนึ่งก่อนที่ที่เจอนะ
เอาของผมก็ต้องบอกว่าคือ คำว่าเห็นจะจะคือยังไงถ้าถ้าบอกว่าเห็นจะจะคือแบบในสภาวะที่เรามีสติอยู่แล้วเราเห็นผีเนี่ยอันนี้ไม่เคยไม่เคยแน่ แต่ถ้าเห็นสิ่งที่ ครึ่งหลับครึ่งตื่นสลึมสลือในความฝันอะไรเงี้ยเคยอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ ที่ที่ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยแต่เป็นเรื่องที่แปลกคือหาคำตอบไม่ได้อีกอีกอีกหลายเรื่องแต่แต่จะเล่าเรื่องที่ว่า เห็นเบอร์เบอร์ในความฝันกันแล้วกัน วันนั้นได้มีโอกาสไปทำงานสถานที่แห่งหนึ่งก็ไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะ บังเอิญว่าวันนั้นน่ะ เป็นไข้ คือคนพอคนเป็นไข้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะอยากนอนตัวมันร้อนทีเนี้ยทีเนี้ยวันนั้นน่ะมันกลับบ้านไม่ได้ มันจำเป็นจะต้องนอนที่ทำงานแล้วมันก็ ตรงนั้นน่ะมันจะมีโซฟาอยู่ตัวหนึ่งซึ่ง ซึ่งซึ่งสถานที่ตรงนั้นน่ะผมอ่ะเคยไปทำงานที่เนี่ยครั้งแรก ต้องบอกก่อนว่าไม่เคยไปมาก่อนเลยคือมันเป็นการผมทำงานสัญจรนะไปทั่วๆอันเนี้ยเป็นตึกเก่า แล้วก็โซฟาตัวนั้นก็เป็นโซฟาเก่าๆทีเนี้ยพอกลับบ้านไม่ได้ผมก็ไปนอนปรากฏว่า พอนอนนอนไปมัน เป็นไข้อ่ะ
อืม
พัดลมไม่เปิดแอร์ไม่เปิดมันหนาวมันหนาวมาก
รู้สึกหนาวขึ้นมาเลย
ใส่เสื้อ หนาวเนี่ยใส่เสื้อคลุมอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องหาผ้ามาห่มอีก หาผ้ามาห่มอีกชั้นหนึ่งแบบแบบก็ยังหนาวอยู่
ต้องถามว่าในช่วงช่วงเวลานั้นมันเป็นฤดูไหน
โอ้โหจำไม่ได้แต่ตอนกลางวันเลยแสกๆเลย
อ๋อตอนกลางวันมันก็ต้องร้อนอยู่
อืม
แสกๆเลย
แล้ว
ใช่
แต่คือเราหนาวแต่ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องผีแน่นอน
หนาวในหนาวใน
มันหนาวมันหนาวไข้
ใช่
ทีนี้พอนอนไปปุ๊บ มันอาการคล้ายๆเขาเรียกคนโดนผีอำอ่ะ คือมันจริงๆผีอำมันมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่มันแต่มันคือเราเราจะรู้กันว่าขยับกล้ามเนื้อตัวไม่ได้
อืม
แต่จังหวะที่เราขยับตัวไม่ได้เนี่ย มีคน เนี่ยมันมันครึ่งหลับครึ่งตื่นสลึมสลืออยู่เงี้ย ห้าสิบห้าสิบอยู่เงี้ย มีคนสามคนใส่ชุดราชปะแตนยืนอยู่บนหัวแก่ๆเลย
อ๋อ
แล้วก็ชี้ลงมาชี้ลงมา ขอโทษหยาบๆนะดูนี่เด็ดูดิ สามคนชี้ดูดูแล้วก็หัวเราะกันกิ๊ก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  เชื่อไหมว่าไอ้ไอ้ไข้ที่พูดมาเมื่อกี้ที่ห่มผ้าใส่เสื้อกันหนาวใส่
อ่า
เหงื่อแตกแล้ว คือแบบ สสลัดตัวเองออกมาจากเตียงให้ได้วึบวึบ ไข้เคยหายหมดเลย อันอันนี้แปลกคือแปลกสองแปลกแรกคือเจอเจอคนสามคนนั้นแหละแปลกสองคือไข้หายเกลี้ยงเลยคือแบบไม่ต้องกินยงกินยาอะไรเลยคือเหงื่อเหงื่อแตกไข้หาย
อันนี้ถามเสริมหน่อยตอนที่เห็นคือเขาเขาเขายืนค่อมเราเหรอ่ะ
เขายืนอยู่บนหัวขึ้นไปอย่างนี้ภาพก็คือเนี่ยสามคนนี้ยืนเรียงกันอยู่
เขาเห็นเขา
อ๋อ
เหมือนเรานอนใต้รูปปั้นอะไรสักอย่างหนึ่งเออแนวแนวนั้น
อ่าตัวใหญ่
เหมือนเขายืนค่อมเราแล้วก้มลงมา
เป็นเป็นคนปกติ
ๆอ่า
รูปร่างหุ่นปกติเท่าคนมนุษย์ทั่วไปเป็นคนปกติแต่เป็นผู้ชายแก่ใส่ชุดราชปะแตน
อืมอืม
สามคนเลยเหรอ่ะใส่ชุดเหมือนกัน
สามคนใส่ชุดเหมือนกันแต่จำหน้าไม่ได้นะแต่รู้ว่าเป็นในมโนภาพคือเป็นคนแก่
อืมอืม อ่า อ่า
คือเรียกง่ายๆว่าเป็นเหมือนคนโบราณคนสมัยเก่าหรือเปล่า
ไม่รู้นะแต่ด้วยด้วยชุดชุดเขาพาไปหรือเปล่าไม่รู้
กับ ด้วยด้วยชุดด้วยชุดใช่ไหมอ่า
เจ้าที่
โอเค
ยอมรับหรือเปล่า
อาจจะมาช่วยก็ได้ก็หายไข้เลยนะ
ไม่รู้จะหายไข้เลย
หายหายหายณตรงนั้นเลย
อืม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 
หายนะตรงนั้นเลยพอตื่นมาปุ๊บ
ไม่มีอาการหนาวแล้ว
ถอดถอดเสื้อออกคือแบบร้อนเลยเหงื่อเหงื่อแตกคือหายหายไข้เลยอ่ะ
เออ อ่าคือหลังจากที่เห็นตอนนั้นน่ะที่สามคนนั้นน่ะแล้วก็เขาก็ค่อยๆหายไปหรือคุณยังไง
หายไปตั้งแต่ที่เราแบบคือ
สะดุ้ง
ต้องลุกต้องลุกให้ได้คือถ้าเราโดนผีอำเราจะรู้ว่าต้องต้องสลัดให้หลุดถูกไหม พอหลุดมาปุ๊บก็ ก็ทุกอย่างก็หายไปเหลือแต่เรากับโซฟา
อืม
แล้วก็เหงื่อที่แตกออกมาแล้วก็แบบ
อืม
ให้ไข้เคยหาย
ตื่นเช้ามาก็โฟลว์เลยร่างกายดีขึ้น
โฟตั้งแต่ตรงนั้นเลย
โอ้โห
คือหายทันความเขามีแต่โดนโดนแล้วจับไข้นะ
อืมใช่นี่โดนแล้วหายไข้โอ้โห
เออก็ แล้วก็มองว่าอาจจะมาช่วยก็ได้นะ
เออเออเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
อ่า เพราะคุณไปทำดีอยู่ไหมล่ะทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่
เป็นไปได้เป็นไปได้
เราไม่ได้ไม่ได้รังแกใครไม่ได้ทำอะไรผิดเออ
อืมก็ก็ ก็คิดว่าน่าจะมาช่วยก็ได้แต่แค่แบบเอ้ยดูไอ้นี่ดิดูไอ้นี่ดิ
ใช่ เออ
ก็ช่วยเราอะไรอย่าง
อืม
ใช่
เงี้ยป่ะ
เออ
เออเออเขามา
อาจจะ
แต่เขามาดีนะ
เขามาดี
คือคือเขามาแล้วเขาเขามีเสียงหัวเราะให้เราเห็นนะเขาคู่หัวเราะกันสามคนเขาดูที่สิกิ๊กกิ๊กกิ๊กดู
ไม่ได้มาขู่มาอะไร
โอ้ย
เออไม่ได้มาขู่ไม่ได้มาอะไร
แต่ถ้าผมนอนแล้วเจอเสียงหัวเราะก็ไม่ไม่ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ขอต่อเลยได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องอย่างเงี้ยเหมือนกันเป็นผีอำเหมือนกันผม
เออเออเออ อืม
อีกครั้งหนึ่ง มหาลัยเราอ่ะเออ
อ่า
หอข้างหลังไปนอนห้องเพื่อน
โอ้โห
ก็ปกติก็นอนนอนนอนบ่อยก็ไม่เจอเลย
อืม อืม อืม
ไม่เจออะไรเลยนะ แต่ปกติมันจะมีเจ้าของห้องเพื่อนผมสองคน
อืม
ที่เป็นเจ้าของมันแชร์กันอันนี้คือไปอาศัยเขา
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะผมอ่ะ แอร์มันเสียใช่ไหมห้องเนี้ย
อืม
มันก็มีพัดลมบนเพดานอ่ะตัวเดียว
อืมอืม
คือที่ตรงเนี้ยที่มันนอนอยู่ประจำเนี่ยเย็น
อืมอืม
ง่วงไง
อืม
แบบแย่งมันนอนก่อน ไปนอนที่มันก็หลับ
อืม
ส่วนเพื่อนผมแม่งก็ นอนข้างล่างเตียง ในหอนะก็นอนระเกะระกะแต่ตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยมันเย็นที่สุดละ
อืม
ง่วงก็เลยรีบไปนอนเล่นๆก่อนแล้วก็หลับ รู้สึกตัวอีกทีคือ มีคนมากระซิบข้างหู
อืม
แล้วพูดครับว่า ขอโทษนะมึงมานอนอะไรตรงนี้
โอ้โห ทักเลย
เป็นเสียงผู้หญิง ลืมตาขึ้นมาปุ๊บมันลืมได้ถ้าคน เนี่ยแบบเขาเรียก feel ผีอำอ่ะมันจะลืมตาได้หน่อยนึง
เออ เออ
ดีดี
อ่ะลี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 แต่มันเห็นนะ
คือร่างกายทั้งหมดมันทรมานหมดอะแต่มันขยับไม่ได้
ใช่แต่มันเห็นนะถูกไหมมันเห็นลืมตามันมันปิดไฟหมด
เออ เออ
เราก็แบบเฮ้ย เฮ้ยขยับตัวไม่ได้นั่นเป็นครั้งแรกไงที่ที่เคยโดนแล้วก็แบบเอ้ยตะโกนก็ไม่ได้ไปเหมือนที่เขาบอกเลย
เออ อืม
ขยับไม่ได้เฮ้ยงั้นสวดมนต์ดีกว่า
อืมอืม
สวดในใจสวดสวดสวดแล้วสวดผิดผิดถูกถูกอ่ะคนมันกลัว
อืม อืม อืม
สวดผิดผิดข้อผิดผิดปุ๊บคราวนี้เสียงผู้หญิงมาเป็นเสียงหัวเราะ
อ่า อ่า
แบบหัวเราะแบบ <laughs> แบบเหมือนเหมือน
โห
ไม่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 รู้สึกอะไรอะไม่กลัวไม่สนใจ
เหมือนเหมือนเยาะเย้ยเราว่ามึงยังต้องยังต้องผิดเลยแต่คราวนี้เสียงมันผสมมันมีเสียงเด็ก
อืมอืม อืมอืมอืม โห
เสียงผู้ชาย เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยมีเสียงเด็กเสียงผู้ชายอันนี้เราก็แบบกลัว
อ่าอ่า อ่า
แต่พอกลัวจนถึงขีดสุด
อืม
มันหมาจนตรอกไง
อ่าอ่าเอาเอาวะ
คิดในใจได้
อ่า อ่า
โมโหแล้วตอนเนี้ยโมโหแล้วแบบมาวะ
อ่า
ลองแบบแขนไว้ตอนนี้ลืมเรื่องนั้นไปแล้วนะที่เขามาหัวเราะก็ขยับสุดท้ายขยับออกมาได้
อืม อืม
ก็เปิดไฟโป๊ะแล้วก็มานั่งริมระเบียงก็ไม่นอนเลยตั้งแต่ซีซีอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็มานั่งทบทวน อ๋อหรือว่าที่เขาถามว่ามานอนอะไรตรงนี้คือเหมือนไปแย่งที่เพื่อนนอนไง
อ่า โอเค
แต่หลังๆจากนั้นนะพอผมก็ มีโอกาสได้เป็น ผีอำ
อืม
เราจะรู้แล้วว่าอ๋อเสียงมันก้อง
อืม
อาการเสียงมันจะก้องในหูเวลาเราได้ยินอะไรเสียงมันจะก้องก้องเวิ้งเวิ้งก็คือเหมือนที่ได้ยินแหละ
มันเป็นเสียงเหมือนฝันหรือฝันหรือจริงหรือฝันหรือจริงมันจะอยู่
ใช่ใช่ใช่มันเสียงมันจะก้องก้อง แล้วเป็นบ่อยแล้วหลังๆจนรู้ว่าอ๋อเออมันลืมตาจริง
อืม
ยังเคยมายืนยันกับเพื่อนเลยเมื่อกี้เล่นอันนี้นะดูอยู่นะแต่มันขยับไม่ได้อยากให้ใครสักคนมาสะกิดอะแต่มันออกไม่ได้
อืม อ่า อ่า
ก็เลยคิดว่าก่อนหน้านั้นอะเออมันอาจจะเป็นที่เราเอง
อืม
ที่อยู่ดีไปปรุงแต่งให้มันเป็นเสียงอะไรอย่างนั้นหลังจากนั้นคือถ้าเป็น feel แบบอำอะไรเงี้ยไม่กลัวละเพราะว่า
แล้วห้องเนี้ยได้ไปนอนซ้ำอีกไหม
ไป
แล้วเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่มีอะไรอีกแล้ว
ไม่เจอไม่เจอ
แล้วได้ถามเพื่อนไหมเจ้าของห้องว่าแบบ
มีเพื่อนอีกคนที่เคยเข้าไปแล้วก็เจอเหมือนกันมีมี
มีอะไรไหม ลักษณะเดียวกันเลยปะ
ไม่ไม่ไม่คนละแบบ
เจอคนละรูปแบบกัน
คนละแบบแล้วก็เจ้าของห้องหลังจากนั้นเช้ามาผมเล่าให้เจ้าของห้องฟังนะ
อ่า อ่า
ก็ขอตังค์ห้าร้อยกลับบ้านเลย
ออกเลยดีกว่า
กลับต่างจังหวัดเลยก็คือพักผ่อนก่อน
ซึ่งตัวเจ้าของห้องก็ไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคย
มาฟังเรื่องเราแล้วออกดีกว่า
ใช่ใช่
กลับไปที่คุณแมทนิดนึง
อืม
แล้วคุณแมทที่เจอสามคน ได้ได้ถามที่มาที่ไปกับคนแถวๆนั้นไหมว่า
ไม่ไม่ได้ถามเลย
ไม่ได้ถามว่าแบบเป็นใครหรือว่ายังไง
ไม่ได้ถาม แต่ตึกนั้นน่ะเป็นตึกเก่าจริงๆโดยสภาพตึกเลยอ่ะคือเป็นตึกเก่าเลย
อืม อืม
เป็นตึกโหผมว่าน่าจะมี เก่าอ่ะประมาณสักน่าจะเกินร้อยนะ
เกินร้อย
อืมอืม
ดูจากสภาพแวดล้อมคือเก่าจริง
อืม
เก่า
มีไหมคุณมี
อืมอืม
นานมาก
ไหม
ของผมถ้าประสบการณ์ตรงแบบเจอโดยตรงเนี่ยไม่ไม่ไม่มีแต่ว่า
อืมไม่มี
แฟนผมละกันแฟนผมก็เป็นคนเจอเป็นคนเห็น
อืม
อ่าวันนั้นเตะบอลเสร็จนะครับแถววัชรพลอะไรอย่างนี้สนามฟุตบอลแถวๆนั้น เอ่อกำลังจะกลับบ้านแล้วมาสักห้าทุ่มได้โดยประมาณสี่ถึงห้าทุ่มประมาณนี้
อืม
ก็วิดีโอคอลหาก่อนว่าโอเคเดี๋ยวจะกลับแล้วนะ
อืม
ขับรถกำลังจะกลับแล้วแต่ยังไม่ได้ออกรถนะอยู่ตรงที่จอดรถ แล้วเขาก็ถามทักมาว่าใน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 วิดีโอคอลอ่ะ ใครอ่ะเพื่อนเหรอ เขาเป็นคนเห็นเขาเป็นคนเขาเป็นคน
อืม
เขาถามว่าเพื่อนเหรอ เพื่อนอะไรอยู่คนเดียว อยู่กับเพื่อนเนี่ยเล่าแล้วขนลุก
อืม
เพื่อนอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยก็นั่งอยู่เบาะหลังเสื้อสีเขียว เฮ้ยบ้าอยู่คนเดียวจริงๆนี่ก็
แล้วตอนนั้นทีมเราสีอะไรใส่สีอะไร
ไม่มีสีเขียวเลยแน่นอน
ที่ไปเล่นวันนั้นนะไม่มี
ไม่มีไม่มีแน่นอนผมแยกกลับแล้วผมมั่นใจผมขึ้นคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไปลองเสื้อสีเขียวแล้วมันการันตีว่าเขาเป็นคนเจอไงก็เลยยิ่งการันตีไปกันใหญ่ก็หันไปดูแล้วดูอีก
อืมอืม
อ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวกลับแล้วแค่นี้แหละพอหลังจากวางสายนี่เป็นเรื่องของผมแล้วทีนี้เปิดประตูสี่บานครบเลย
เออเออ เปิดกระจก
ได้พูด
เปิดประตูเลย
อ๋อเปิดประตู
กล่าวเอ่ยวาจาอะไรไหม
แล้วก็เอ่ยวาจาบอกเออกลับคนเดียวนะครับเอออะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะมีอะไรก็อยู่ตรงนี้นะในที่ที่ควรจะอยู่นะ
อ๋อ พอดีรถผมจะไปส่งแก๊ส
เออแค่นั้นเองแล้วก็ขับรถกลับแต่มันไม่จบอะขับรถกลับมันก็ระแวงตลอดมองกระจกแล้วกระจกอีก
เออ อืมเข้าใจ
เออ เนี่ยคือประสบการณ์ประมาณนี้แค่นั้นเองมีใครเพิ่มเติมไหม
เข้าใจเข้าใจ
ของผมคือเพิ่มเติมนะ
อืม
ที่ผมผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือผมจะได้ยินเสียง กับเอ่อมันเหมือนกึ่งฝันกึ่งตื่นอะไรเงี้ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเอ่อตอนนั้นค่อนข้างจะเด็กประมาณแบบสิบกว่าขวบอะไรเงี้ย
เออ
นอนอยู่กลางบ้าน
อืม
แล้วหลับ หลับทีนี้ เอ่อไม่รู้มันกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
มันเหมือนกับว่า เราอะฝันอยู่อะ
อืม
เราอะยืนมองตัวเองนอนอยู่
อืมอืม
อื
อืม
ม เหมือนออกจากร่างอะไรเงี้ย
จิตออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่เราเราเหมือนแบบมองตัวเองนอนอยู่มันแบบ
อืม
มันเหมือนจริงมากอะ
อืมอืม
แล้วแบบ แล้วสักพักก็เหมือนกับว่าเราก็ค่อยๆแบบเหมือนเหมือนลอยอะ
อืม
มันลอยออกจากตรงเนี้ย ไปที่ที่แบบมันมันคืออะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้จักอะ
อืม
แล้วก็มีแบบมันก็มีแบบอันนี้อันนี้คือแบบที่ผมเจอจริงๆนะ
อืมอืม
อืม
เออ
คือแบบ มันก็เจอแบบมันมันระบุไม่ได้ว่าแบบ มันเป็นแบบเหมือนเงาเงาแบบดำๆเต็มไปหมดเลย แล้วเหมือนพยายามจะตามเรา
ตามด้วย
ตามเราแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็จะหนีโดยความรู้สึกของเราเองว่าแบบ
ตามไป
เออ
เราอยากจะหนีจากสิ่งเหล่านี้
เออ
หนีไปหนีมาก็คือเหมือนลอยไปแล้วก็กลับมาที่เดิมมาเจอตัวเราเองอ่ะ แล้วก็
ไปทัวร์มาเลย
เพื่อพยายามที่จะกลับเข้าไป แบบเหมือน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 เราจะนอนทับตัวเองอ่ะ
เออเออเออ
แขนชาขาชามัน
อืม
เออ
ก็ไม่รู้อ่ะคืออันนี้อันนี้เป็น
อ่าอ่า
เป็นประสบการณ์ของผมเองแต่ในวัยเด็ก
อ่า อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกระสือกันเลยนี่ผมก็จะแชร์เรื่องกระสือนิดนึงอันนี้ผมไม่ได้เจอหรอกครับแต่ว่ากระสือที่เราคุ้นๆกันคือไง
อ่า ครับผม หัวกระไส้
หัวกระไส้หัวกระไส้ที่เราแบบเห็นกันมาตลอด
แล้วก็มีไฟวูบวูบ
แวบ
ใช่ใช่แต่ทางอีสานตอนใต้เนี่ยเขาไม่ได้เชื่อแบบนั้นและสิ่งที่เขาเห็นก็ไม่ได้เห็นเป็นหัวกระไส้มันคือเครื่องรางของขลัง เป็นสายสิญจน์เป็นแบบลักษณะเหมือนแบบของอ่ะ
ทำทำของ
ของมันคือของ
เป็นสิ่งอุปกรณ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คน
ใช่มันคืออุปกรณ์มันคือมันคือของอะของทำ
อ่าก็เหมือนสายสิญจน์เป็นก้อนลอยไปอะไรเงี้ยเหรอ
แล้วก็ลอยลอยได้แต่นี้ลอยได้ยังไง ใช่ซึ่งซึ่งเขาก็เชื่อกันแบบนั้น
อ๋อ
เขาก็เชื่อกันแบบนั้นมันเป็นของที่ที่ที่ลอยได้
เหมือนกับเอาวิญญาณลงไปใส่ในของอันนั้นแล้วก็ให้มันลอย
เขาทิ้งของ
เออ
ไป
ทิ้งของเออเหมือน
ใช่มันมันคือการทำของ
คนเล่นคุณไสย
เออนี่เพิ่งเพิ่งเคยได้ยินแล้วนะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
อ่า สายมือเนี่ย
ใช่
อืมคนเล่นคุณไสยที่แบบ
เปิดพอ
อืม
ว่าถึงช่วงเวลาวันพระวันโกนหรืออะไรสักอย่างที่ที่ที่เขา
อ่า อืม
เขาจะต้องปล่อยของพวกนี้ออกไป
ใช่
ก็มีเขาเรียกอะไรนะถ้าฟังบ่อยก็ลมเพลลมพัด
อืม
พัดของเข้า
อืม
เออนั่นแหละ
ตัว
อืมอืม
ของพวกนี้ซึ่งอันเนี้ยเป็นอีสานชนแบบติดชายแดนนิดนึงเอออันนี้เขาจะจะเชื่อกันเรื่องนี้ซึ่ง
เขาไม่ได้ว่าเป็นหัวกระไส้ที่นู่นอ่ะเขาไม่ได้คิดแบบ
ไม่ใช่เขาเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้แล้วเขาก็เชื่อกันว่าโอเคมันมันคือของนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนยันกันว่าคนแถบนั้นอะเห็นแบบนี้จริงๆ
เป็นของ
แล้วก็เรื่องปอบอันนี้ก็เชื่อเชื่อจริงๆว่าแบบเออคนเนี้ย เป็น แล้วก็จะเป็นทุกประมาณว่าเดือนหนึ่งเขาจะมา ก็มากินของสดของอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะเชื่อกันแบบนั้นในในโซนตรงนั้น
อ่า
แต่ละที่เขาก็มีความเชื่อของแต่ละจุด
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนอืมมันเหมือนเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไอคอนของแต่ละพื้นที่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งเป็นความเชื่อของแต่ละพื้นที่จริงๆอืม
เออ แต่เออนี่มาแชร์ให้ฟังเลยนะว่าจริงๆเคยเจอเจออะไรแบบมันหาคำตอบไม่ได้
อืม ใช่ มันไม่มีคำตอบจริงๆ มันแล้วแต่คนจริงๆ แล้วแต่ความเชื่อจริง
อืม
มันความเป็นไปได้คือแบบ ไปเจอสิ่งลี้ลับจากต่างประเทศอะ
ๆอืม
อย่างญี่ปุ่น
อ๋อ
อย่างจีนอะไรเงี้ยมันจะเหมือนของเราไหมอะไรเงี้ย
อ่าอ่าโอเค
อ่า
อันนี้เดี๋ยวมาหาคำตอบกันดีกว่าว่ายังไง
เออ ใช่ใช่
เพราะเราต้องรีบไปแล้วฝนตกเดี๋ยวผมเก็บผ้าไม่ทัน
ตกมาแล้วไปปอนมาแล้ว งั้นมาพบกันอีกครั้งใน อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดให้หมดเลยนะครับ แล้วมาติดตามกันใน อี พี หน้าต่อไปกับเพื่อนคุยกับซุยดะและเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ